ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ เจอกับฟ้าหน้าสดนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าน่าลองใช้มากๆเลยนะคะนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น merrez'ca Skin Dewy Makeup Base spf ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เจ้าตัวนี้น่าสนใจยังไงนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีนะคะ ที่เนื้อครีมนะคะ ปรับสภาพผิวตามผู้ใช้จริงเลย และที่สำคัญนะคนผลลัพธ์นะคะ หลายรูปแบบในหนึ่งเดียวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการบำรุงนะคะบำรุงให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะคะสองนะคะกันแดดค่ะทุกคนสามารถป้องกันแสงแดด ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้วยนะคะสามนะคะเป็น primer นะคะที่จะปรับให้ผิวหน้านะคะ ดูเรียบเนียนนั่นเองนะคะสี่ค่ะทุกคนมีรองพื้นนะคะ ช่วยปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้านะคะ บอกได้เลยว่าน่าลองใช้มากๆเลยนะคะ คือฟ้าคิดว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ครบจบในซองเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ primer รองพื้น บอกได้เลยว่าน่าลองใช้จริงๆนะทุกคน มาทุกคนอย่ารอช้า มาเริ่มลองแกะใช้ดีกว่าเนาะ เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือจะเป็นเนื้อสีขาวๆนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดๆนะคะ เป็นเม็ดสีนะ เวลาเราใช้แล้วก็แค่เกลี่ยบนใบหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะปรับสภาพผิวตามคนใช้จริงเลยนะ แบบสีมันก็จะแบบว่าเป็นสีผิวเราเลยอะทุกคน พอเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนมันจะเป็นสีเนื้อนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนฟ้าลองจากหลังมือฝั่งนี้นะคะ มีความแตกต่างกันไหมเอ่ย คือมันก็สีผิวก็จะคล้ายๆกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเฉดสีผิวไหนก็สามารถใช้ได้แน่นอนจ้า มา มันเริ่มลองใช้กันดีกว่าเนอะแล้วฟ้านะคะจะแตะบนใบหน้าทั้งห้าจุดเลยนะคะ ฟ้าก็จะใช้นิ้วมือนะคะ ในการเกลี่ยๆเลยนะคะ ง่ายสุดนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนพอฟ้าเกลี่ยบนใบหน้าเสร็จหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฟ้าว่า feel ของการลงแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนการลง skincare เลยไม่เหมือนการลง base หรือการลงรองพื้นเลยนะคะ แล้วมันปรับสภาพสีผิวให้ดูแบบว่า ให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้นอะแต่เป็นเป็นแบบว่าเป็นสีผิวแบบคล้ายๆเราเลยทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ดูกันเนาะว่าผิวหน้าหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วมันจะออกมาในทิศทางไหนนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะทุกคนแต่งหน้าเสร็จฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีความรู้สึกว่าโอเคฟ้าพึงพอใจในผิวของตัวเองมากนะตอนนี้เนาะอย่ารอช้าทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพูดสรุปให้ฟังนะคะ ว่าเจ้าซองนี้เขาดีอะไรไงนะจะบอกว่าเครื่องสำอางของแบรนด์ merrez'ca เจ้าซองนี้นะคะขอพูดในเรื่องของ packaging ก่อนละกันเนาะ packaging ของเขามีความรู้สึกว่าฟ้าชอบนะเพราะเป็นแบบซองนะคะ ไม่กินพื้นที่กระเป๋า แล้วก็ พกพาไปไหนก็สะดวก และในเรื่องของเนื้อครีมนะคะฟอบอกเลยว่าเป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ แล้วก็มีเม็ดเม็ดสีน้ำตาลนะคะ จะบอกว่าเนื้อครีมเขาสามารถปรับสภาพผิวไปกับผิวหน้าของแต่ละคนได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะผิวเฉดไหนสีไหนนะคะ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ เขาลงไปที่ผิวหน้าเสร็จปุ๊บเขาจะแตกตัวเป็นเนื้อรองพื้นเลยเว้ย แต่ไม่ใช่เป็นแบบว่า feel แบบว่าเราลงรองพื้นไม่ใช่เลยคน feel เราเหมือนเราลง skincare เลย แล้วหน้าเราก็จะมีความฉ่ำๆเป็น dewy dewy เลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครนะคะที่มีผิวหน้ามัน แนะนำให้ลงแป้งทับก็จะดีมากๆเลยนะคะ นี่คือฟ้าก็ลงแป้งทับนะคะ แต่ก็ยังมีความแบบทิ้งความมันวาวไว้กับหน้าฟ้านะคะ คือฟ้าไม่ได้ลงแป้งเยอะเลยนะ คือยังชอบในความเป็น dewy ของเจ้าซองนี้อยู่นะคะ และเจ้าตัวนี้นะฟ้าพึงพอใจในตรงที่ว่ามันน่าใช้น่าเล่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผิวหน้า finish การลงผิวอะไรเสร็จปุ๊บช่วยทุกคนเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแต่งหน้าเข้าใจปะแบบเหมือนเราตื่นมาผิวหน้าเราก็สุขภาพดีเลยอะไรประมาณนี้คือแบบชอบในส่วนของตรงนี้มากๆ และเจ้าตัวนี้นะคะเขาสามารถปกปิดรอยคล้ำใต้ตาฟ้าได้ดีมากๆเลยเห็นปะคือแบบใต้ตาฟ้าดูแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แต่ในเรื่องของรอยสิวคือก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์ทับก็จะดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนเจ้าซองนี้นะคะ เขามีสารป้องกันแสงแดดด้วยค่ะ เอส พี เอฟ ตั้ง ห้าสิบเนี่ย พี เอ สามบวกนะคะ บอกเลยว่าแดดประเทศไทยก็ไม่สามารถเลียผิวหน้าเราได้แน่นอนจ้า โอเคค่ะทุกคนราคาเจ้าซองนี้นะคะ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองใช้ก็ลองใช้ได้เลยนะฟ้าว่าอาจจะเป็นไอเทมใหม่สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ชอบแต่งหน้าในลุคที่ธรรมชาติ โอเคทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะว่าเราฟังลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะ ก็ถ้าอยากให้ฟ้ามานั่งรีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นอีกนะคะ ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ